Bullet Journal เหมาะกับใครบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเอาตัวอย่างมาจากในหนังสือของบูโจนะคะ มาฝากกันค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณแซนดี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคุณแม่ที่แบบว่ามีลูกแล้วเขาก็มีความกังวลมาก เพราะว่าเขามักจะลืมนู่นลืมนี่ตลอดเวลา เขาจะกังวลนอนไม่หลับอดหลับอดนอนทำนู่นนี่ไม่เสร็จนะคะ งานบ้านก็อยากทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ แล้วก็ มีความกังวลว่าลูกฉีดวัคซีนครบหรือยังวันไหนจะต้องพาลูกไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยมันวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่ในหัวหมดเลยนะคะ จนวันหนึ่งนะคะเขาก็ไปเจอ bullet journal นี้นะคะใน YouTube นะคะ แล้วเขาก็ แบบเขาก็คิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียใช่ปะเขาก็เลยลองจดบันทึกแบบ bullet journal ดูนะคะ การจดบันทึกแบบเขานะเขาก็เลยทำตารางตีไว้นะคะ เป็นของ family ของเขาไม่ว่าจะเป็นสามีเขาตัวเขาเองนะคะว่าในแต่ละวันวันนี้ใครจะต้องไปทำอะไรบ้างรวมถึงการจดบันทึกแบบ ค่าใช้จ่ายบิลต่างๆ ที่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ การจดแบบนี้นะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ลืมที่จะจ่ายบิลแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะ handle จัดการเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเขาได้อย่างดีขึ้นนะคะ รวมทั้งนะคะเขาสามารถที่จะเอาเวลานะคะ เขาบอกว่าเขาตื่นนอนนะเขาจะแบ่งเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ในการเขียนตัวอักษรประดิษฐ์นะคะ แล้วก็คือมันคือสิ่งที่เขาอยากทำคุณนึกออกไหมถ้าคุณไม่เคยจดบันทึกหรือไม่เคยจัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบเวลาของคุณเลยอ่ะคุณมักจะทำอย่างอื่นโดยที่คุณลืมสิ่งที่คุณอยากทำไปนะคะ และนี่นะคะก็เลยเป็น ข้อดีนะคะของการได้จดบันทึกแบบ bullet journal นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ คุณแม่แซนดี้เนี่ยเขาเหมือนเป็นโรคที่แบบชอบแกะผิวหนังคือมือจะเปื่อยมากแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรง่ายๆด้วยตัวเองอย่างเช่นการบีบมะนาว แต่เมื่อเวลาที่เขานะคะได้ค้นพบ รู้จักการทำ bullet journal มันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่เขาต้องทำเขามีการจดบันทึกมันทำให้อะไรรู้ไหมเขาลืมไปเลยว่าเขาจะต้องแบบแกะนิ้วอ่ะมันทำให้เวลาเหล่านั้นมันหายไปแล้วทำให้มือของเขาคือมันดีขึ้นมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแบบเพนมากเจ็บปวดมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเคยแบบแกะนิ้วจนแบบเจ็บจนไม่สามารถที่จะแบบไปทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และนี่ก็คือเป็น คนที่เขาเขียน bullet journal จริงๆแล้วนะ มันเหมาะกับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะคะ คนที่หาตัวตนไม่พบ คนที่เป็นคุณแม่นะคะ ลูกเล็กนะคะ ไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะ คนที่เป็นคนอายุมากหรือใครก็แล้วแต่จริงๆมันไม่จำกัดเลยนะคะ หรือว่าแม้แต่คนที่เขาผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะคะ ก็เหมาะเหมือนกันนะกับการเขียน bullet journal ค่ะ และนี่นะคะก็คือประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ bullet journal นี้เหมาะกับใครนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมติดตามครูได้นะคะ เพราะว่าครูมีสอน bullet journal ไว้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ